เราจะมาพาท่านมาพบกับประสบการณ์จริงนะครับ ประสบเหตุบนท้องถนน นี่นะครับ ตัวอย่างรถที่ประสบเหตุบนท้องถนนนะครับ ท่านคิดว่าสภาพอย่างนี้คนขับจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับประสบการณ์จริงนะครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้รถที่พี่ไปประสบเหตุมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ที่เส้นท่าลานห้วยบงอะค่ะ
ครับ แล้วท่าน พกเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลอะไรติดตัวไว้
ก็วันนั้นมีพี่เขาให้เหรียญมาค่ะเหรียญหนึ่งก็คือเป็นเหรียญนี้แต่ว่าเราอะไม่ได้ห้อยคอวันนั้นอะเราไว้ในกระเป๋า แต่เราก็เหมือนไม่ได้คิดอะไรไม่รู้ว่าตัวเองจะไปประสบอุบัติเหตุแต่ทีนี้หลังจากที่ประสบแล้วอะเออนึกได้ว่าเออมันมีเหรียญที่พี่เขาให้มา ก็เลยเออรู้ว่าเป็นเหรียญเนี้ยค่ะ
ครับก็คือทางรถมีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเหรียญนี้เหรียญเรียกว่าหลวงพ่อพุทธรวมใจนะเป็นเหรียญประจำสมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยา โดยมีหลวงพ่อพุทธรวมใจที่ทางสมาคมนะครับเป็นที่นับถือกันมานะครับผม อันนี้ใครให้มานะครับพี่
เนี่ยค่ะพี่เบียร์ค่ะ ก็คือสนิทกันอยู่แถวบ้านกันแล้วพี่เขาก็คืออยู่กับพวกกู้ภัยเขาก็เลยให้มาค่ะ
และ แล้วตอนนั้นตอนประสบเหตุเนี่ยคิดว่าตัวเองจะรอดไหม
คิดว่าไม่รอดค่ะ <laughs> คิดว่าตายแน่
แต่ เมื่อ